แน่นอนภูเขาไฟแท้
<laughs>
ๆ
ทุเรียนภูเขาไฟนี่ ฉันจะให้ดู เห็นไหม มีลูกด้วยนะ นี่ ทุเรียนภูเขาไฟ ทุกคน อยู่ข้างทางนะคะ อยู่อำเภอกันทรลักษ์เดี๋ยวนะ จะให้ดู นู่น อันนี้อยู่ข้างทางเลยนะ เขาปลูกกันหน้าบ้านเลยอะ่ะ เห็นลูกปะนู่นน่ะ ทุเรียนหมอนทอง
ประเทศย่านเด่นยาอีกเล็กก็อยู่หรอ
อันนี้เป็นที่ของตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมนู่นเป็นต้นทุเรียนหมดเลยนะ เห็นไหมคะ ต้นทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเห็นไหมนี่ค่ะลูกเขา อันนี้อยู่ข้างทางเลยนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู นี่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 เห็นไหม อยู่ข้างทางเลย เห็นไหม โอเค
โอ้ยที่โดนคนติดตาม
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้พอดีเลยค่ะ
โอเค เนื้อเหลือง โอเค
เอาอย่างนี้ไหมหรือยังเอายังไง
2โล 3 เอาอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ไปถุงเลยลูกไปแกกินทั้งหมด
กินไปเรื่อยๆเลยปีที่แล้วมันได้20กว่าลูกคุณค่ะปีต้นนี่ปีนี้ได้2ลูก
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
ค่ะปีที่แล้วได้22ลูกมันร่วงค่ะ มันแดด
<laughs>
ฮ้อนแห้งค่ะปีนี้
ปีนี้เฮ็ดยากครับทุเรียนเฮ็ดยาก
อ๋อ
จ้าฮ้อนแห้ง
อ๋อ
นอนแห้งอากาศร้อนแห้ง
อากาศร้อนแห้งเฮ็ดยากแต่งอเคยได้
อืม
ถือซ้ำบาท
ยังบ่ได้
อ๋อ
ราคาถือซ้ำปี
3.3 คูณ 100
สวนอยู่บ่ได้หรอก
400
ซื้อเสร็จเรียบร้อย ทุเรียนภูเขาไฟฉันซื้อ2 กิโล 2 กิโลเท่าไหร่ไม่รู้ 414 บาท อร่อยมาก หอมมาก 180 บาท มันเป็นเนื้อทุเรียนที่อร่อยอะ เม็ดนิดเดียวเองอะ นี่ จะให้ดูเม็ด นิดเดียวเอง แต่ว่า เขาไม่มีแกะใส่ถุงไอ้นี่ให้เราอ่ะ เขามีตะกรีดให้เราอย่างเดียว อร่อยอ่ะ ใครผ่านไปผ่านมาซื้อ แวะซื้อได้นะคะ เขาเรียกอะไรนะอำเภออะไรนะพี่ยศ อำเภอกันทรลักษ์ปะ
เส้น24
เส้น24
แถวแยกบ้านจานแถวนี้
แถวแยกบ้านจานเส้น24อร่อยมาก ขอบอกเขาขายทั้งเส้นเลยนะ ต้นทุเรียนตรงเนี้ยข้างทางเต็มเลย ใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้นะคะ โอเค คลิปนี้สวัสดีค่ะ